รถปีเดียวไมล์แท้ หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลค่ะ สวัสดีค่ะ ถูกและดีราคายุติธรรมต้องศูนย์รวมรถบ้านรามอินทราซอยห้าค่ะ สวัสดีอีกครั้งนะคะ วันนี้ฝนจะมาแนะนำรถครอบครัว เจ็ด ที่นั่งที่ราคาเอื้อมถึงได้ค่ะ คันนี้เป็น HONDA MOBILIO ค่ะ รถปีเดียวนะคะ จดทะเบียนปี สองพันยี่สิบ ค่ะ วิ่งมาเพียง หนึ่งหมื่นสามพัน กิโลค่ะ มาพร้อมดีไซน์กระจังหน้าใหม่ของโฉมปี สิบเก้า ขึ้นไปนะคะ คันนี้จะเป็นรถอเนกประสงค์ที่ดีไซน์ห้องโดยสารให้กว้างขึ้นให้สะดวกสบายทั้ง เจ็ด ที่นั่งนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมสเปคของ HONDA MOBILIO ปี สองพันสิบเก้า ขึ้นไปว่า Minor Change แล้วจะมีออปชันอะไรบ้างนะคะ เดี๋ยวเรามาชมกันเลยค่ะ ซื้อคันนี้เหมือนได้รถป้ายแดงเลยนะคะ แต่ว่าประหยัดไปอีก สองแสนสองหมื่น บาทค่ะ เพราะว่าตอนออกป้ายแดงมาอยู่ที่ หกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ คันนี้นะคะรุ่น Mobilio เนี่ยจริงๆแล้วจะมีอยู่ สาม รุ่นนะคะ ก็คือ S V แล้วก็ อาร์ เอส นะคะ ตัวนี้จะเป็นตัวกลางก็คือรุ่น V นะคะ จะมีเบาะนั่งให้ สาม แถวนะคะ เดี๋ยวเราจะพามาชมสเปครอบค่ะ ก็เริ่มตั้งแต่กระจังหน้านะคะ เป็นกระจังหน้าแบบโครเมียมนะคะ ไฟหน้าเป็นแบบ multi-reflector นะคะ พร้อมไฟหรี่แบบ แอล อี ดี ค่ะ มาชม ตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถพร้อมไฟเลี้ยวค่ะ สเปคของล้อนะคะ ก็จะเป็นล้อแม็กขอบ สิบห้า นะคะ สเปคยาง หนึ่งแปดห้าทับหกห้า อาร์ สิบห้า ค่ะ สาม นะคะ เริ่มตั้งแต่เบาะแถวที่ สาม นะคะ พับตลบไปด้านหน้าได้ สอง จังหวะค่ะ พับแยกแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ และพนักพิงปรับเอนได้ สอง ระดับนะคะ เดี๋ยวมาพับแถวที่ สอง กันค่ะ แถวที่ สอง พับตลบจังหวะเดียวนะคะ พับแยกแบบ หกสิบ สี่สิบ ค่ะ เลื่อนไปด้านหน้าและด้านหลัง และพนักพิงปรับเอนได้ สาม ระดับค่ะ เราจะพับให้ดูนะคะ เผื่อลูกค้าท่านใดมีสัมภาระเยอะก็สามารถเก็บด้านหลังและใส่อุปกรณ์ต่างๆได้ค่ะ เราจะพามาชมด้านในห้องผู้โดยสารกันนะคะ จะถูกออกแบบมาให้นั่งได้สบายมากขึ้นค่ะ กว้างขวางนะคะ ภายในนะคะจะตกแต่งแบบวัสดุตกแต่งคอนโซลแบบ Piano Black นะคะ ระบบปรับอากาศสำหรับผู้โดยสารด้านหลังค่ะ ภายในจะเป็นโทนสีดำทั้งหมดนะคะ ระบบความปลอดภัยจะมีถุงลมนิรภัยคู่หน้านะคะ อุปกรณ์อำนวยความสะดวกนะคะ วิทยุ ซี ดี บลูทูธนะคะ แอร์เป็นแบบแอร์ดิจิตอลนะคะ ระบบเกียร์นะคะ เกียร์ออโต้ค่ะ ซี วี ที เลขไมล์อยู่ที่ หนึ่งหมื่นสามพันสามร้อย กิโลนะคะ รถยังอยู่ในระยะรับประกันศูนย์นะคะ ถึงปี สองพันยี่สิบสาม ค่ะ มี book service นะคะ ลูกค้าสามารถรับประกันศูนย์ต่อเนื่องได้เลยนะคะ ไม่ต้องกังวลเรื่อง maintenance ค่ะ ซื้อที่นี่ไม่ต้องกังวลนะคะ เรารับประกันโครงสร้างตัวถัง ไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำค่ะ ลูกค้าสามารถเรียกดู report กับผู้ขายได้นะคะ ระบบการขับเคลื่อนของ HONDA MOBILIO ควบคุมทุกการขับขี่ได้ดังใจปลอดภัยทุกเส้นทาง ด้วยเครื่องยนต์ซอส ไอ วี เทค หนึ่งจุดห้า ลิตร หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าค่ะ รองรับน้ำมัน อี แปดห้า นะคะ อัตราสิ้นเปลืองของ HONDA MOBILIO อยู่ที่ประมาณ สิบหก กิโลเมตรต่อลิตรนะคะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่กำลังมองหารถครอบครัวที่สามารถเดินทางด้วยกันหลายๆคน หรือต้องการรถส่วนตัวที่สามารถเก็บของหรืออุปกรณ์ได้เยอะต้องแนะนำเป็นคันนี้เลยนะคะ เพราะว่าได้รถปีเดียว แล้วก็ไมล์น้อยยังอยู่ในระยะรับประกันศูนย์ ราคาพิเศษอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน ค่ะ สามารถกู้ไฟแนนซ์ได้ถึง ห้าแสน บาทค่ะ ถ้าลูกค้าท่านใดสนใจสามารถโทรมาสอบถาม เบอร์ของเราอยู่ใต้คอมเมนต์นะคะ วันนี้เราขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมนะคะ ขอบคุณมากค่ะ